สวัสดีครับผม โอ้ จัดหนักจัดเต็มเลยวันนี้ โอ้ฝาท้ายไม่ต้องใส่ครับนะ โอ้ฝาท้ายขาดตั้งนานยังไม่ได้ทำอีก มาวิ่งกับเราครับวันนี้ โอ้ ครับ จานโลดครับประจำหน้างานนะ บนนุ่นกับจานตายครับ แดดก็ร้อนครับวันนี้โอ้โหยังไงเนี่ย ฝนหมดหรือยังเนี่ยเออ ที่เช้าก็หมอกเต็มเลยครับมืดมองเลยไม่เห็นเลยนะ โอ้สายๆมาแดดร้อนเฉย อืมเมื่อวานเมื่อวานก็ฝนตกนะ โอ้ยังไงวะเนี่ยอะไรสภาพปรับสภาพอากาศไม่ไม่ทันแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย โอ้เมื่อไหร่จะหนาวสักทีเนี่ยฮะ <laughs> โอ้ จะหล่นหรือเปล่าครับนะไม่มีฝาท้ายเลย โอ้โหจัดก้อนใหญ่ๆเลยครับ อ่ะ หน้างานก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ นะ แต่ละคนก็ประจำตำแหน่ง ชั้นใครชั้นมันครับ เราก็เลาะอยู่ริมน้ำ นะ โอ้ ก้อนข้างบนนี่ยังไงจะหล่นไหมเนี่ย นี่ครับโอ้โห เลาะอยู่แถวๆเลยนะครับ โอ้น้ำก็ ขึ้นมาเรื่อยนะ โอ้เยอะมาก ปล่อยไว้ก่อนครับข้างล่าง โอ้น้ำจะขึ้นมาถึงไหนเนี่ย ที่ทำงานเก่านะครับนะอยู่ในน้ำเลย เปิดมามีแต่ก้อนใหญ่ๆครับนะ โอ้ วางงานเราดีจังเลยนะ โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับผม สวัสดีครับ